ลูกเขยมังกรบทที่ สี่ร้อยสี่สิบห้า การตายของซูจ้าวชิง พรสวรรค์ในการทำธุรกิจของคุณน้าซูน่ากลัวมาก จากที่ได้ยินคุณพ่อพูดตอนนั้นคุณน้าซูเคยจัดตั้งพันธมิตรการค้า และตอนพันธมิตรการค้านี้พุ่งขึ้นขีดสุด จนได้รับฉายานามว่าพันธมิตรอันดับหนึ่งของหวาเซี่ย ทรัพย์สินของสมาชิกทุกคนของพันธมิตรรวมกันขึ้นมา สามารถสะเทือนเศรษฐกิจของประเทศเล็กๆของชาติตะวันตกได้เลย แม้แต่ผู้มีอำนาจในประเทศเองยังเกรงเลย ปีนั้นตระกูลหูของเราเป็นส่วนหนึ่งของพันธมิตรการค้านี้ แต่ต่อมาพันธมิตรการค้านี้ถูกยุบเพราะตระกูลเฉิน ตระกูลเฉิน เฉินเฟิงขมวดคิ้วขึ้นมาตระกูลเฉินมาเกี่ยวอะไรด้วย ตอนนั้นคุณน้าซูตกหลุมรักพ่อพี่อย่างจัง อยากแต่งเข้าตระกูลเฉิน แต่คุณปู่พี่กับผู้มีอำนาจในตระกูลเฉินหลายคนกลับยื่นเงื่อนไขหนึ่งให้คุณน้าซู อยากแต่งเข้าตระกูลเฉินได้แต่ต้องเอาพันธมิตรการค้ามาเป็นสินสมรสติดตัวเจ้าสาว หูเซ่อหยวนพูดอย่างสงบนิ่ง ตระกูลเฉินนี่หัวหมอนะ เฉินเฟิงขมวดคิ้วมุ่นพอหูเซ่อหยวนพูดมาถึงตรงนี้เรื่องราวตอนนั้นเขาพอเดาได้คร่าวๆแล้ว แม่สร้างพันธมิตรการค้าที่มีมูลค่าสูงมาก ต่อมาตระกูลเฉินอยากได้พันธมิตรนี้ อยากให้แม่ยกพันธมิตรนี้ให้ตระกูลเฉิน ทำให้ตระกูลเฉินแกร่งยิ่งขึ้นแต่แม่ไม่ยอมและยังไม่แคร์จนยุบพันธมิตรการค้าทิ้งเลย บอกได้เลยว่าการกระทำนี้ของแม่ทำให้ตระกูลเฉินโมโหแค่ไหน เรื่องอยากแต่งเข้าตระกูลเฉินก็เลยตกไป ถึงพันธมิตรการค้านั่นจะสร้างจากมือคุณน้าซู แต่ในพันธมิตรก็มีเพื่อนร่วมงาน คู่คิดทางการค้าของคุณน้าซูมากมาย พวกเขาร่วมงานกับคุณน้ามานานแทบจะไม่ต่างกับพี่น้อง ถ้าคุณน้าซูยกพันธมิตรการค้าให้ตระกูลเฉินจริง งั้นสิ่งแรกที่ตระกูลเฉินจะทำคือไล่คนของคุณน้าซูออกหมด เพื่อปกป้องเพื่อนเหล่านั้นคุณน้าซูเลยยุบพันธมิตรการค้าซะ การยุบพันธมิตรการค้าของคุณน้าซูทำให้ตระกูลเฉินไม่พอใจมาก วันต่อมาหลังคุณน้าซูยุบพันธมิตร ก็ตกลงการแต่งงานกับตระกูลฉินเป็นที่เรียบร้อย ให้ฉินเสวียนรัวแต่งกับพ่อพี่ หูเซ่อหยวนบอก เฉินเฟิงพยักหน้าเล็กน้อยเรื่องตอนนั้นบิดเบี้ยวไปเยอะมาก ถ้าไม่ได้ยินหูเซ่อหยวนพูดในวันนี้ เขาคงไม่มีวันได้รู้ว่าแม่เคยทำเรื่องแบบนี้ด้วย ความสามารถในการสร้างพันธมิตรการค้า จนตระกูลเฉินเองยังหวั่นไหวและอยากฮุบ พี่เฟิงตอนนั้นถ้าไม่มีคุณน้าซูก็ไม่มีตระกูลหูของพวกเราตอนนี้ถึงคุณน้าซูจะไม่อยู่แล้ว แต่พวกเราตระกูลหูยังถือพี่เฟิงเป็นหัวหน้า ต่อไปหากพี่เฟิงต้องการความช่วยเหลืออะไร ขอเพียงสั่งการมาได้เลยค่ะ หูเซ่อหยวนพูดอย่างนอบน้อมถึงตระกูลหูในตอนนี้จะเริ่มเสื่อมถอย ไม่เท่ากับตอนนั้นแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามลาที่ผอมมากก็ยังใหญ่กว่าม้าสิ่งที่ตระกูลหูจะช่วยเฉินเฟิงได้ยังเกินกว่าที่ตระกูลเฉินจะคาดคิดได้อยู่มากนัก ได้ถ้ามีเรื่องอะไรผมจะติดต่อพวกคุณไปเอง เฉินเฟิงนิ่งเงียบได้สักครู่ก็พยักหน้า ดูจากสถานการณ์ตอนนี้แล้วการที่คนตระกูลหูมาหาเขาเป็นเพราะแม่แน่ๆแต่เขาก็ไม่ได้เชื่อคำพูดหูเซ่อหยวนทั้งหมด เพราะจิตใจคนเรามันซับซ้อนใครจะรู้ว่าเรื่องมันผ่านมาหลายปีขนาดนี้แล้ว ตระกูลหูยังจะจำบุญคุณของแม่เขาได้หรือเปล่า ยังเต็มใจจะช่วยเขาแค่ไหน พอยกกุญแจให้เฉินเฟิงหูเซ่อหยวนก็ขอตัวกลับ ทั่วคฤหาสน์ใหญ่เหลือแค่เจ้าสามหวงเฉินจื้อหลี่กับเฉินเฟิงสามคน จืออหลี่พรุ่งนี้ไปบริษัทจัดหาคนหาคนรับใช้มาซะหลายคน เฉินเฟิงสั่งการลงไปคฤหาสน์ที่แม่เขาเหลือไว้ให้เป็นคฤหาสน์ที่ใหญ่ที่สุดของในบรรดาคฤหาสน์ทั้งหมดของเทียนชานลิฟวิ่งแอเรียพื้นที่ของคฤหาสน์อื่นประมาณ สามพัน กว่าตารางเมตร พื้นที่ใหญ่ขนาดนี้เอาแค่กวาดถูทำความสะอาดทุกวัน ก็ถือเป็นงานหนักมากแล้วไม่ช้าก็เร็วก็ต้องจ้างแม่บ้าน ครับอาจารย์อาเฉินพรุ่งนี้ผมจะไปจัดการแต่เช้า เฉินจื้อหลี่พยักหน้าอย่างตื่นเต้น โตจนป่านนี้เขาเพิ่งเคยได้อยู่คฤหาสน์หรูขนาดนี้เป็นครั้งแรก เจ้าหนูแม่ของนายนะไม่ธรรมดาเลยนะ พอเฉินจื้อหลี่ออกไปเจ้าสามห่วงก็มองมาที่เฉินเฟิงและพูดขึ้น ไม่ธรรมดาเอามากๆเลย เฉินเฟิงพยักหน้าแววตาสับสนเล็กน้อยพูดได้เลยว่าคำพูดที่เขาได้ยินหูเซ่อหยวนบอกมาวันนี้ ล้างความเข้าใจเกี่ยวกับตัวแม่เขาไปหมดสิ้น ในความทรงจำของเขาแม่เป็นแม่บ้านธรรมดาคนหนึ่งนอกจากจะมีความสามารถเล็กน้อยก็ไม่มีอะไรพิเศษอีกแต่วันนี้จากปากของหูเซ่อหยวนแม่ของเขากลับเป็นผู้หญิงแกร่งที่สามารถใช้การค้าสะเทือนเศรษฐกิจประเทศหนึ่งได้เลยทีเดียวแม้แต่อดีตคนรวยอันดับหนึ่งของซูโจวยังเป็นแม่เขาที่สร้างเสริมออกมายังมีอีกอย่างถึงหูเซ่อหยวนจะไม่ได้พูดชัดเจนแต่เฉินเฟิงก็เดาได้ว่าตระกูลเฉินคงหวั่นเกรงแม่เขาแน่ไม่งั้นคงไม่น่าด้านเอาเรื่องแต่งงานมาข่มขู่แม่เขา นายว่าตอนนี้แม่นายตายยังไงนะ เจ้าสามหวงอดไม่อยู่ถามขึ้นมาอีกวันนี้หลังจากฟังหูเซ่อหยวนพูดจบเขามักรู้สึกว่าผู้หญิงแกร่งขนาดนี้อย่างซูเจ้าชิงไม่น่าตายง่ายขนาดนั้นแต่เฉินเฟิงกลับบอกว่าเขาเห็นแม่ตายกับตาตัวเอง ป่วยตาย เฉินเฟิงขมวดคิ้วบอกตอนนั้นแม่เป็นโรคประหลาดโรคนั้นจะกำเริบทุกวันพระจันทร์เต็มดวงกำเริบทีแทบเอาชีวิตแม่ไปเลย การกำเริบครั้งสุดท้ายคือเมื่อสามปีก่อนตอนนี้คนในตระกูลเฉินอยู่กันหมดตอนแม่อาการกำเริบฉันขอร้องเฉินเจิ้นหนานให้ช่วยแม่แต่เขากลับส่ายหน้าปฏิเสธและบอกว่าโรคของแม่เขาช่วยไม่ได้สุดท้ายแม่ก็อาการกำเริบจนตาย ไม่ได้ไปโรงพยาบาลตรวจหรอว่าเป็นโรคอะไร สีหน้าเจ้าสามหวงดูพิกลเฉินเจิ้นหนานเป็นมหานปรมาจารย์เพียงคนเดียวของตระกูลเฉินตอนนี้จะมีโรคที่เขารักษาไม่ได้ได้ยังไง ไม่ได้ไป เฉินเฟิงส่ายหน้า แม่ไม่ยอมไปโรงพยาบาลแม่บอกว่าโรคของแม่โรงพยาบาลตรวจไม่เจอ แปลกยังมีโรคอะไรที่โรงพยาบาลตรวจไม่ได้อีก คิ้วเจ้าสามหวงขมวดแน่นขึ้นไม่รู้ทำไมเขารู้สึกว่าซูเจ้าชิงยังไม่ตาย เขาไม่รู้สึกว่าผู้หญิงแกร่งที่สร้างพันธมิตรการค้าที่สามารถสะเทือนเศรษฐกิจประเทศได้จะตายง่ายแบบนั้น นายคิดว่าแม่ฉันยังไม่ตาย เห็นสีหน้าเจ้าสามหวงเฉินเฟิงอดถามไม่ได้ที่จริงเขาเองก็สงสัยแต่เขายังไม่แน่ใจพออามาวันนี้ได้ยินหูเซ่อหยวนพูดถึงอดีตของแม่ทำให้เขาฉุกคิดถึงข้อสงสัยข้อนี้ขึ้นมา ฉันคิดว่าแม่นายอาจจะแกล้งตาย เจ้าสามหวงพูดเสียงขรึมถึงจะมีหลายจุดน่าสงสัยในตอนนี้ ก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าซูเจ้าชิงยังไม่ตาย แต่ก็พิสูจน์ไม่ได้เหมือนกันว่าซูเจ้าชิงตายแล้วจริงๆ แกล้งตาย เฉินเฟิงขมวดคิ้วมันมีความเป็นไปได้แบบที่เจ้าสามหวงพูดจริงๆการตายของแม่ในตอนนั้นมันกระทันหันไปหน่อย แต่แม่จะแกล้งตายทำไมล่ะ เพื่อหนีจากตระกูลเฉิน หรือว่า จริงสิเจ้าตัวแสบเปียโนตัวเมื่อกี้เป็นของแม่นายทิ้งไว้ให้ละสิ เหมือนคิดอะไรขึ้นมาได้เจ้าสามหวงพูดขึ้นเอาดื้อๆ ใช่ เฉินเฟิงพยักหน้า นายเคยคิดไหมว่าทำไมแม่นายต้องทิ้งเปียโนไว้ให้นาย เจ้าสามหวงถาม ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบหก แดนเทียนหวง